สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีผู้ที่กำลังรับชม ตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official อยู่ณตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ ฝนตกรินนะคะ เราจะไปบุกบ้านพักหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะคะ ก็คือทำไมถึงไปบุกบ้านพักรัตนศิลป์นะคะบ่แม่นว่าสิไปอยู่น้ำเพิ่นเด้ก็คือว่า ตุ๊บตั๊บได้ทำวิจัยนะคะจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะสาขา สาขาการแสดงเอกนาฏยศิลป์พื้นเมืองนะคะวิจัยเรื่องตลกหมอลำตลกหมอลำอีสานนะคะก็คือจะไปสัมภาษณ์ยายสำคำกลิ้งแล้วก็ลูกศิษย์เพิ่นเด้อค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตาตูบมากเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นรอติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้นะคะแวะแวะกินข้าวแบบเล็กๆนะคะแต่ว่าชุดใหญ่มากนะคะ
กินเนี่ยกินข้าวแล้วอร่อย กินแล้วเดี๋ยว
แวะกินข้าวร้านส้มตำโจลาเป็ดนะคะโจลาเป็ดเอ่อไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ
บอไม่ได้ไปหุ่น อ้วน น้ำหนักขึ้นแต่ว่าเอวเอวน้อยลงอ้วน มันก็เก่งตัวเนี้ย รวมแล้ว
มาด้วยค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ต้มใกล้บ้านล่ะเห็นบ่ อยู่หน้าบ้านเลย
เป็นความแบบโป่ง
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านพักหมอลำรัตนศรีอินตาไทยราชแล้วนะคะ นี่ค่ะ หลักฐานค่ะเพราะมันจริง วันนี้เขาจะไปสัมภาษณ์อ่ายายสามแล้วก็ยายแป้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ คันพ่อแม่แสงอรุณก็จะสัมภาษณ์แม่แสงอรุณด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่บ้านพักอ่า รัตนศิลป์อินตาไทยราชเด้อค่ะตอนนี้มาอยู่หน้าบ้านของยายสำคำกิ่งแล้ว โอ้ยตื่นเต้นแฮงอันนี้คือสคริปต์เด้อค่ะสคริปต์ที่จะมาสัมภาษณ์ แบบ เราเฮามาพ้อตลกบ่ลมคูเนี่ย สั่นคักเด้ ตื่นฮอดกล้องคันหยังเข้ามาเลยจ้า เอาเป็นคลิป นี่ ซื้อของมาฝากยาย
ที่ที่หนึ่งเขา เอาเก้าอี้คำว่าพี่ละ
ตอนนี้ ชาวตับได้มาอยู่กับเอ่อตลกบรมครูหรือขวัญใจของคนอีสานหลายๆคน นั่นก็คือยายสำคำกิ้งรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะคะ สวัสดีค่ะ ยายรายงานรายงานตัวเลย
เอ่อยายสำคำกิ่งตลกรัตนศิลป์อินตาไทยราช ขอบคุณที่น้องเขามาเยี่ยม <laughs> มาถามข้าวถามข้าว ปีนี้เป็นปีที่ ผ่าตาผ่าต้อกระจกด้านซ้ายก็เลย สุขภาพบ่ทันได้ ฟื้นฟูแข็งแรงปานใด
ค่ะ
เหลือเหลือข้างนี้ก็สิไปดูแลข้างนี้แล้วก็ ดีหรือบ่ดีก็สิได้รู้ในข้างนี้ก็จั่งสิได้ขึ้นเวทีได้แต่ปีที่แล้วบ่ได้ขึ้นเวทีคิดฮอดแฟนคลับคิดฮอดพี่น้องอยู่เด้อคิดฮอดทั่วไปเลยล่ะ
ปีปีที่แล้วอ่ะยายบ่ได้ไปนี่ ได้มีการ พอดในในการคุมในการหยังบ่คะ
พอให้เขาก็คือว่าก่อนสิซ้อมนี่มานี่เด้อ มานี่เขาก็มานั่งเต็มนี่ ลูกน้องหมู่เอ็นเป็นหัวหน้าทีมก็
บอกแนวทาง
นำทีมก็เออบอกในทางเขาว่าเล่นอันนี้เด้อที่เขาเล่นปีที่แล้วน่ะ ที่จริงเขาสิเอานางกวักเด้อุ้ยนางกวักสูงเด้เล่นเอาเล่นมาเล่นบ่ได้เพราะมันแนว
อืม
ก็เลยมันก็เลยไปดัดแปลง เป็นเออ
สุปีมันจะมีย้ายสำหรับว่าแต่ว่าปีนี้มันมันไม่มีอะครับ
แม่น ใช่
ทีมงานตลกมี
ทุกปียายคุม
อืม
ยายเป็นผู้คุมยายเป็นผู้สร้างเลยผู้นี้เป็นตัวนี้นี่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 คือ
อืม
จับตัวละคร จับตัวละครมาเลยอ่ะ
อืม
ให้ตัวนี้เอาอะไรที่มัน เอ่อคนที่ ยังไม่มีความสามารถเต็มๆเราก็มาเป็นอะไร
อืม
จั่งซี้แหม แต่เปลี่ยนให้เขาละเปลี่ยนให้เขาปีปีตลกแต่งงานน่ะ
อืม
หลายแรงสิบสี่คน
แม่น แม่นแล้วได้พูดทุกคนด้วย
ใช่
ปีนั้นได้พูดทุกคน ก็เอาเฉพาะ
คืออยู่ม.ใดนี่ม.
อยู่อยู่ปีสามค่ะ
บ่แม่นมมมสหรือ
โอ้มหาลัยสารคามของมมส
เอ่อมมสหรือมหยัง
อัน
อาจารย์จิตรปีกายแล้วก็ขออนุญาตเขามา มาพา นิสิตนักศึกษาเขามา ศึกษางานแม่ก็เลยว่าผ่าตา บอกเลาฟังผ่าตา เลาก็เลยบ่มาปกติเลาสิมาสองทัวร์พู้นน่ะ ม.สารคาม
ค่ะแล้วก็ แล้วเราถามว่าเอ่อ จะเอาผู้ใด ตลกก็มีหลายๆคน
เออ
หนูก็เลย อยากได้ยายสำนี่ล่ะเพราะว่า story เพิ่นดีเรื่องราวเพิ่นดีในการพล็อตตลก
อืม
เอามาค่ะ อันนี้ด้า เริ่มทายเลย
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ใจสิหลุดสิขาด โทรหาไอ้
ก็คิดฮอดอยู่เด้ยายปีกายนี่บ่บ่เห็น
ไอ้ใหญ่บางหั้นน่ะไอ้ใหญ่อยู่นาพู้นโทรคุยกัน
แต่ แต่ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกปีอยู่แต่ว่า บ่มีโอกาสได้มา สัมผัสแบบนี้
ปีกายบ่ได้ขึ้นเลย บ่ได้ขึ้นเลยแบบว่าผ่าตาวันที่สี่กันยา มันเป็นวันมันเป็นวันเข้าพรรษาของปีที่แล้ว ที่มันเป็นมัวมัวฟาง ก็เลย ก็เลย เอ่อไปปรึกษาหมอโรงพยาบาล ที่รินธร ไปตรวจ หมอก็สนิทกันหลายอยู่หั้นน่ะเขาเลยตรวจให้เขาว่าเออ เป็นต้อแม่เป็นต้อเดะนี่ เดี๋ยวสินัดมื้อผ่าให้ ข้างนี้ บัดทีนี้ก็เลย วันที่วันที่หก ผ่านไปวันที่เจ็ดไปบ้านไผ่ ไปหาหมอเบาหวานกลับขึ้นมา เขาก็นัดพาวันที่สี่กันยากับพาที่กันยาคือจนกระทั่งว่าห้าตุลาเขาเปิดวงก็ขึ้นวงนำเขาบ่ได้
แต่ว่าใจใจอยากไปบ่ยาย
ใจก็อยากไปไปนำเขาตั้งครึ่ง ครึ่งฮอด
แนวแนวเคยเฮ็ดเนาะ
เออฮอดปลายกุมภาพันธ์นี่ไปนอนแรงแรงอยู่หลังเวทีหั่น ไปหลายก็ล้าลอยก็เมื่อยก็เลยบ่ไป
กะ
ก็เลย ขอเช่าไปขอพักดีกว่า ไปบางที่ก็ ถ้าเป็นงานวัด ที่จะ เขาให้เล่นนอกวัด เล่นทุ่งนาห้องน้ำอยู่ไสห้องน้ำในวัดมันก็ลำบาก ก็เลยบ่ไป นะ
นี่ สารภาพเลยว่า ตอนตามหัดเล่นตลกใหม่ๆนี่เอามุกยายไปเล่นหลายแฮงนี่ทั้งมุกเอ่อเซียมซี
อืม
มุกเอ่อ
อ๋อ
เมียหลวงเมียน้อย
เออ
อันที่ว่าอันตอดอสี่ห้าหนึ่งอะ
เมียหลวงเมียเมียหลวงเมียน้อยใช้คนแค่สามคนสี่คนกับผัวเท่านั้นเอง
ทุก แม่น แม่นแล้วมันเป็นเรื่องราวเรื่องราวดีแฮงแบบมันพ่วงกันเบิด
ง่าย เออง่าย
ตับตับชอบกันย้ายเหรียญแบบนี้ล่ะแบบว่าคือจั่งเรื่องเซียมซีนี่ไปเรื่องที่ห้าเอ่อไปไว้ที่ห้าแล้วไว้ที่สี่ซั้นนะ
เออ เทียมซีเชื่อไหม เชื่อไหมว่าทำไมเกิดเป็นเรื่องเซียมซีขึ้นมา ตอนแรกทำไม ทำไมเป็นยังช่างให้เอ็นได้แดงแมวดังมือ
อืม
มันมีหางเครื่องเป็นหางเครื่องนั่งอยู่นี่ก็เป็นคนดังมือ
อืม
ดังมือค้าครับ มือจังซี่ละมือจังไอเอ็นเฮ็ดได้นี่ละ
อืม
ไปไหว้หลวงปู่บุญท่าน
อ่า
พาตลกไปไหว้หลวงปู่พาไปตลกไปตลกไปขอพรหลวงปู่คือไปตะคุ่มตลก
ค่ะ
แยกไปหมอลำกับตั้งหาหมอลำขับไปร่วมกันแล้วแต่ว่าบัดนี้สิซ้อมตลกกันเลย พาตลกไปมันเลยขอไปนะ อีนั่งมันขอไปนะมันจะได้ผัวฝรั่ง
อืม อืม
บาดนี้พ่อตัดจัดขันดอกไม้ขันไผขันมัน ครบไปทุกคนแล้ว กราบคารวะหลวงปู่เรียบร้อยแล้วก็เลยว่าอธิษฐานไผอธิษฐานมันเอาเด้อ
ค่ะ
นี่จุดธูปจุดหยังเลย มัน มันผัดเบาแห้งกอมู
หืมวันนี้ เบรกไว้ก่อนขอรายการขอรายการเลย
อืม
ยายสอนที่ให้ความรู้แก่ลูกหลานขอให้
อืม
ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นตลกคนใจของชาวอีสานตลอดไปจ้า
ก็ไปเลยเด้อ
แบตจะเบิด
พามาเบื้องบ้านยายสำ ลูกนี่
บ้านลง
ลูกแรกเลยเด้นี่ ลูกแรกของ อี วี เอส สมัยนั้น
เออ
ตอนเป็นหนุ่ม
ตั้งขาดังหมดไว้ตั้งอยู่
เห็นปะ เบิ้งวิกวิก บาโซ่
มีอยู่ในกล่องเยอะมาก
เครื่องประดับนะคะ
เครื่องประดับ ของยาย พี่ พี่ อันนี้ทายกับใครยาย
ไทยกับอันแพทย์ทับสนแหม ดารา
ดาราโอ้ดารามาเบิ้งพูดนั่นอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้จำได้อยุ่นมาโบก อันที่ว่า
ตอนนั้นเนี่ยเสื้อสีเหลืองเนี่ยต๊อบสุภกร
ตลกอ่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
นี่นี่การเขียนคิ้วของยายนี่ นี่การเขียนคิ้วของยาย ตอนนั้นไว้หนวดบ่ยาย
ไม่หนวดกระแมน สมัยนั้นตั้งแต่สามสิบกว่าปี
อันนี้รับรางวัล
รับรางวัลจากมสารคามมมส
มมส
ท่านผู้ว่าราชการมอบตอนนั้นตอนที่รูปขาวดำอย่างยี่สิบสี่
อัลบั้มรูปของยายเนี่ยนี่ ครับ พี่ หาดูยากมาก เพื่อนแต่งสวยดิ เป็นไทยไว้อันนี้ เครื่องเพชรเครื่องเพชรเครื่องเพชรเครื่องทองนี่ต้องยกให้รัตนศิลป์ในยุคในยุคนั้นนะคะ นี่เห็นบ่ นี่ นี่เพิ่งไพ่ไว้นี่ชุดดอกบัวปากเป็นผู้ใดจำได้ นะคะ แบบข้อสังเขปเนาะ นี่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  โอ้กันนี่เนี่ยนี่ปกซีดีนี่สมัย อี วี เอส นี่ยายซ้ำตำส่งเนาะค่ะเนาะบัดนี้เขาจะมาฟังอีกเสียงหนึ่งของลูกศิษย์ของท่านนะคะในความรู้สึกของเพิ่นในการกระบวนการในการทำงานของของเพิ่นที่เป็นจังใดวันนี้มาพบกับตลกที่หล่อที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าย้ำเพิ่นแต่งเพิ่นก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะนะคะพบกับ ยายแป้นค่ะ
ครับ
ก็ท้าความไปหาเนาะว่า ซื้อแป้นนี่ซื้อซื้ออีหลีบ่
ชื่อแป้นนี่เป็นชื่อเข้าวงการในการ ถ้าชื่อให้เขาเอิ้นกันก็เขาเอิ้นว่าแบงค์ เอิ้นว่าแบงค์ก็ได้
ไอแบงค์เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
อันนี้ไอบอส <laughs> อันแล้วเป็นยังก็ได้มาซื้อซื้อแป้น
มันเป็นคล้ายคล้ายว่า ก่อนสิชื่อแป้นนี่ เป็นการเอิ้นกันเล่นเล่นจั่งซี้แหม เอิ้นกันเล่นเล่นว่ายายแป้นยายแป้นมันก็เลยแบบติดปากกันมันก็เลย เอ้า แสดงว่า คนสิจำเราได้ในชื่อนี้ก็เลยเอาใส่ชื่อว่ายายแป้นมาเลย
อืมคือจังยายสามเพิ่นก็ตั้งของเพิ่นขึ้นมาเอง
แม่นแม่นในลักษณะจั่งซั้นล่ะ
คำว่าตลกหมอลำนี่มันสำคัญกับคนดูแล้วก็สำคัญกับหมอลำบ่ แต่ยายสามบอกว่า ขาดบ่ได้เลยตลก กับกับหมอลำ
ก็ในมุมมองของของพี่นะ ตลกก็เหมือนกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด หมอลำตัวพระตัวนางก็เปรียบกับเหมือนกับปลาหมึกย่างเอ้าคิดง่าย
อืม
ถ้ามีแต่ปลาหมึกไม่มีน้ำจิ้มก็ไม่อร่อย ถ้ามีแต่น้ำจิ้มไม่มีปลาหมึกก็ไม่อร่อย มันก็เลยเป็นแบบว่าขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้
อืม
มีอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่อร่อย มันต้องคู่กันมันถึงจะอร่อย มันถึงแบบ
อืม
รสชาติจะได้ลงตัว มันก็เลย พูดง่ายคือมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว
แล้วให้พูดถึงความภูมิใจความภูมิใจที่ ได้มาเป็นตลก
ถามว่าภูมิใจไหม
อายบ่
ไม่อายนะ เพราะว่าคือตอนเด็กเราเราฝันอยากเป็นตลกอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้พอโตขึ้นมาเราทำได้ณจุดจุดหนึ่งของเรา เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราฝันตั้งแต่เด็ก
อืม แล้วก็ความภูมิใจ
กับก็ภูมิใจที่เราได้เล่นได้ทำได้ทำงานออกมา
ได้อยู่ได้อยู่จุดนี้
ได้อยู่จุดนี้
อ่ะ ตัวมาพักความแล้วกะ กะขอบคุณพี่แบงค์นะคะขอบคุณยายแป้นนะคะ
ครับ
ที่ให้ความรู้ในเรื่องด้านตลกหมอลำในวันนี้นะคะ ของที่ระลึกนี่ ฮะกลับมาเดี๋ยว <laughs> ตีลังกาบอก ขอบคุณค่ะ เฮ็ดวงเดี๋ยวแน่ปีน่ะ
ฮะ
เฮ็ดวงเดี๋ยวแน่ปีน่ะ
เฮ็ดอยู่นี่อันนึงไอ้บอยกับคนละ สี่เหลี่ยม
ไอ้บอยอันนึงแล้วก็วงได้อีก ตรงที่ว่า ไก่ทองขน้องศิลป์ นี่มั่งสิล่ะ นี่เขาได้โกงนกของผู้ใดบ่รู้ค่ะสูงหาย
สูงหลายอะ
ที่รักเอาอยู่ เอาไปเพื่อนค่ะ ไป นี่เดิน
เกิดไปเขาก็เฮ็ดเองเนาะ
อืมไปแต่เขาก็เฮ็ดเอง
แต่ของตุ๊บตั๊บน่ะจะเป็นไส้นี่เนาะ
แต่การรถตั้มนี่เป็นเหล็กอันนี้ค่ะโกงนก เวลาไปล้ำเอาสามรถค่ะเพราะว่าคนโกงนกไป
เอาพออาบน้ำอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่เบื้องหลังนะคะ ของบ้านพักรัตนศิลป์ค่ะตอนนี้เป็นวันมามาถึงมืออยู่มาถึงมือที่เต้นเขาซ้อมกัน ไปกล้องไป แพนกล้องไป เฮ้ยคนรู้จักเลย สู้ๆ นี่แม่แม่สวัสดีค่ะ เจอแม่แสงอรุณด้วยค่ะ ถ้าลูกแม่เนี่ย แม่แม่มาอยู่
เออเอาเนี่ยกล้อง
คิดฮอดอยู่
อยู่จะได้กลับมาสิ
จ้า
ฟังฟังเสมออยู่บอกจริงๆตามตรงว่ายังคงคิดฮอดทุกวัน
สิสั่งอาหารแล้วก็ดมยาดมอยู่หั่นล่ะ จ้า ชอบไอ้รอยยิ้มในรูปเก่าอ่ะ
แม่รำให้ฟังเนี่ย จากน้อยเนี่ย
เอาตอนไหน
เอาเอามัลลิกาก็ได้
นาฬิกาป่ะ
จ้า
สวัสดีก่อนสิพา ที่ตัง พวกแฟนๆเสียงอีสานอัญญาทานมีหลายแล้ว แสงอรุณคนเก่าจำได้บ่พี่น้องกำลังลองของแสดง เวทีไฟส่องแจ้งแสงสว่างจนฟังตา ฉันผู้มาเยือนลำคำขึ้นแห่แฟนจ้อง ฉันผู้มาลำลองไผสิตีตาจ้องครั้งน้องกะบอ อยากได้ไปเป็นภรรยาสิเอามาอยู่พี่ยินดีพร้อมรับสนองฉากนี้ขอนำพาพี่น้องมาจ้องต่อบทนิทาน มัลลิกาคือน้ำฉันบอกกันให้พ่อหู
ซินมาแล้วซินมาแล้ว
ความอดสู้ทนกันฉันบ่ทันมีแฟนนอนหมู่อยู่โดดเดียว แต่หัวใจยังเกี่ยวมักผู้บ่าวบ้านไก่โลกไส้เจ้าพ่อกำนัน จนสิสักดันดันฝันความอยากเคียงเขา หลดบ่หัวสาวไฟฉันได้งมมา เกิดอิจฉาทั้งน้องผู้โตมักวังปองอยากขอร้องอยากของเกี่ยว น้องกับพี่กะคือเดียวเขาบ่เลี้ยวตัวแห้งบ่าอยากอายหน้ากะพ้องกัน ตั้งแต่เข้ามือนั้นคิดแล้ววันใจหายคันบอกขาความอายสิแล่นบูไปสู่เจ้า ส่วนว่าเขาทางคุณปานคนผิดกระบูนเห็นแล้วเบี้ยวปากใส แต่กะหูแก่ใจว่ามันมักผู้น้องเที่ยวจ้องหาซองหา โลดที่เป็นปวงบ้าตั้งท่าแข่งขัน น้องของโตกะบ่มาสัมพันธ์ดังกันเสมอกัน ปั่นไฟลามหัวใจคอยเป็นจังใดก็ยังคอย จะเด็ดอายอยู่คือเก่า
เลิศเลิศ
มัลลิกาหัวใจเน่าหอบมาเขาจนปวง บา ขอดินฟ้าให้ซอยเฮียมเออ แน่เด้
อี
อ
เสียงดีคือเก่าเสียงดีคือเก่าเอามอบมอบแม่แน่มอบมอบแม่ ดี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 ใจอยู่ที่แม่กลับมาลำ
จ้า
ที่แบบ เสียดายแบบว่า เนาะกับกับแม่รัชดาผู้หนึง
จ้า
ที่คิดฮอด
จ้าเพิ่นน่ะแม่รัชดาเสียงดี
นี่แหละ
ลำมวน
อะไรคิดฮอดมันมันเปิดวงเสียงอีสานได้ไปบ่แม่
ไปซอยเพิ่นอยู่
ไป
มีช่วงสุดท้ายอยู่เด้
กระเทยที่อันนั้นแหม ที่วาดท่าแม่น่ะตะกี้คนแชร์ไหมวาดท่าแสงอรุณน่ะ
จ้า
หนูนี่เด้
จ้านะ
<laughs> หนูนี่เด้ที่วาดท่าแสงอรุณตะกี้ที่เขาแชร์หลายๆน่ะ
จ้าจ้าแม่แม่เห็นอยู่
เออ แล้วแม่ฮู้บ่ว่า ถ้าเราแม่น่ะวงโปงลางเข้าไปอันนี้เด้
เจ้
เอาไปอัน
แม่น
แม่
เอาไป
ส่ง
ดังอยู่
เอาไป
ส่งให้แม่
เลยแม่
ก๊อปปี้ว่ะจ้ะ
ไปเป็นงาน
มีมีท่าของแม่แสงอรุณแล้วก็มีท่าแม่บานเย็น
จ้า
ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเอ่อ ในท่ารำหมู่หนูมาแต่มมส
จ้า
อันทำวิจัยได้หัวข้อเรื่อง อันตลกหมอลำก็เลยได้มาสัมภาษณ์ได้สามอาฟอดเลยเราบ่แม่น
อา เจ้
ดีใจบ่แม่
อ่าจ้า
เขาเอาท่าฟ้อนแม่ไปใส่วงโปงลางนะคุณ
จ้า
นี่
จ้า
<laughs> แม่เพิ่งหูมันมาเนี่ย
จ้าห้องก็เห็น
อีกท่านึง
อ่าจ้า
มาแรกก็บ่ได้บ่ได้จะวาดท่าเด้ อันเห็นเราฟ้อนรักทางหลังสงกรานต์น่ะ แล้ว อันเราคือฟ้อนดีแท้ว่าลองฟ้อนเหมือนกันนะสะดอก <laughs> จะได้ไปหาชุดสีม่วงอยู่
อ่าจ้า
ให้เรดาร์ส่งให้เบิ่งอยู่
ต้องให้ให้แม่
โอเคค่ะขอบคุณแม่มากค่ะ
จ้า
ให้แม่เบิ่งอีกบ่ล่ะเนี่ย
ดีใจดีใจ
ขอบคุณจ้า